พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสว่าความมืดในโลกันตรินรก พระจันทร์และพระอาทิตย์ที่มีอานุภาพมากยังส่องเข้าไปไม่ถึง แต่มีความมืดที่มืดกว่า คือหากพวกเราไม่รู้อริยสัจสี่ ความมืดนี้จะมืดกว่าโลกันตรินรก เพราะว่าพวกเราจะหมดโอกาสกลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีกครั้ง สวัสดีค่ะ ข้าพเจ้าขอน้อมนำคำสอนของพระพุทธเจ้า ในพระสูตรที่ว่าคำชี้ชวน วิงวอน มาสาธยายค่ะ ภิกษุทั้งหลาย โยคกรรม อันเธอพึงกระทำ เพื่อให้รู้ว่า นี้ทุกข์ นี้เหตุให้เกิดทุกข์ นี้ความดับสนิทแห่งทุกข์ นี้ทางให้ถึงความดับสนิทแห่งทุกข์ นิพพานเราได้แสดงแล้ว ทางให้ถึงนิพพานเราก็ได้แสดงแล้วแก่เธอทั้งหลาย กิจใดที่ศาสดาผู้เอ็นดู แสวงหาประโยชน์เกื้อกูล อาศัยความเอ็นดูแล้ว จะพึงทำแก่สาวกทั้งหลาย กิจนั้นเราได้ทำแล้วแก่พวกเธอ นั่นโคนไม้ นั่นเรือนว่าง พวกเธอจงเพียรเผากิเลส อย่าได้ประมาท อย่าเป็นผู้ที่ต้องร้อนใจในภายหลังเลย นี่แหละวาจาเครื่องพร่ำสอนของเรา แก่เธอทั้งหลาย สาธุค่ะ